สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับตัวอลิสนั่นเองเนาะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Minecraft อีกเช่นเคยค่ะ ซึ่ง Minecraft ที่ทุกคนเคยเห็นก็จะเป็นการเอาชีวิตรอดของโต้เพียงคนเดียวเท่านั้น แต่รอบนี้โต้รู้สึกพิเศษมาก เนื่องจากพวกเราเนี่ยได้พาเพื่อนๆนะคะ มาเอาชีวิตรอดไปพร้อมกันด้วยนั่นเอง ซึ่งเพื่อนหน้าใหม่เหล่านี้หลายๆคนอาจจะไม่รู้จัก เราจะได้ทำการแนะนำตัวกันในภายหลัง หวังว่าทุกคนก็จะติดตามกันดูเนาะ เพื่อนของพวกเรานะคะ ได้ตัดสินใจรวมตัวกันเปิดเรียมขึ้นมา ซึ่งเรียมเหล่านี้นะคะ จะเอาไว้เล่น Minecraft เอาชีวิตรอดปกตินั่นเอง ซึ่งก็ทำให้โต้คิดว่า อ้าว ไหนๆเราก็เปิดเรียมแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะมาอัด Minecraft 100วันกัน จะได้ดูว่าหลังจากที่ผ่านมา100วันเนี่ย เราได้อะไรมาบ้าง ก็ไปดูกันเลยค่ะ ช่วงวันที่1ถึงวันที่3เนี่ยนะคะ พวกเราไม่มีอะไรกันมากเลย นอกจากตัดไม้ทลายป่าเหมือน Minecraft ปกติ ซึ่งแน่นอนว่าพวกเราก็ตัดกันไปเป็นจำนวนมาก เนื่องจากเราไม่แน่ใจว่าพวกเราเนี่ยจะต้องใช้ของได้เยอะขนาดไหน และใช้ของได้น้อยแค่ไหนนั่นเอง เราก็เลยทำการขุดอย่างไม่หวงแหนต้นไม้นะคะ เพราะว่าในโลกนี้ก็ยังมีต้นไม้อีกเยอะแยะมากมายเลย และแน่นอนว่าพวกเรานั้นก็เป็น Minecraft มือใหม่กันมากๆ ยกเว้นโต้นะ โต้เล่นมานานแล้วแหละ แต่เพื่อนของโต้ยังมือใหม่อยู่ ก็ยังงูปลาๆกันบ้าง วันนี้ก็จะเป็นวันที่เราตัดสินใจลงเหมืองหาถ้ำนั่นเองนะคะ ซึ่งทำให้เราได้รู้ว่าการเกิดของ gold squid นั้นไม่ได้เกิดยากเลยสำหรับ Minecraft เวอร์ชันนี้อาจจะยังมีบั๊กอยู่บ้างต้องรออัปเดตเนาะ เราได้ลงหาถ้ำนะคะ และถ้ำเนี้ยเป็นถ้ำที่ใหญ่มากๆ พวกเราเนี่ยได้ตัดสินใจนะคะ ที่จะลงหลักปักฐานอยู่ในถ้ำนี้สักพักหนึ่ง เพื่อรอในอนาคตให้เพื่อนของเราอีกคนหนึ่งกลับเข้ามาเล่นกับเรานั่นเองนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ นอกจากเราจะทำการขุดแร่แล้วก็รอเพื่อนเข้ามาในเซิร์ฟอย่างเดียวเลย เตรียมการอพยพเลยเนาะ วันนี้เราก็จะทำเตรียมการอพยพกันนั่นเอง ก็คือเจ๊ของเราคนหนึ่งนะคะ ได้ไปเจอที่สร้างบ้านที่เหมาะสมกับเรามากๆ พวกเราได้ทำการอพยพไป และได้รับรู้ว่า biome นั้นคือ biome ดอกไม้ ซึ่ง biome นี้นะคะ ก็เป็น biome ที่คุ้มค่ากับการตามหา แล้วก็เป็น biome ที่พวกเราตัดสินใจทั้งหมด อยู่ด้วยกันที่นี่แหละ ก็คือมันสามารถออกไปไหนก็ได้ ข้างหลังมีทะเล ในแถวแถวใกล้ๆเนี่ยก็มีถ้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือง่ายๆอ่ะ ไม่มีอะไรมาก เราก็ลงหลักปักฐานอยู่ที่นี่เนาะ แต่ก่อนที่จะลงถ้ำนะคะ เราก็ไม่ลืมที่จะ save นั่นเอง เพราะอย่าลืมว่าในถ้ำเนี่ยมักจะมีอะไรอันตรายอันตรายมากมายเลยนะ หลังจาก save เรียบร้อยเนี่ยเราก็ได้ทำการลงถ้ำอย่างสะอบอบอุ่มสะอบสะอบคืออะไรเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่รู้แค่ว่าอบอุ่นใจ ก็จะเจอว่าเหล่า monster มันมากองกันอยู่ตรงนี้ ทำให้เราตัดสินใจ อ๋อไม่อยู่แล้ว เราขึ้นข้างบนดีกว่า พร้อมกับมองคนงานที่กำลังสร้างบ้านอย่างหนัก โทษทีนะ พอดีเราไม่ใช่สายสร้างบ้านเน่ะ เราเป็นสายผจญภัย หลังจากห้องเวลาผ่านไปนะคะ เราได้ทำการตัดสินใจที่จะออกสำรวจทะเลใกล้ๆเราเนาะ เพราะว่าเราก็อยากรู้ว่าทะเลใกล้ๆของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง เราได้ทำการเก็บอ้อยต้นแรกเข้ามา แต่ เราก็ต้องผิดหวังนะคะในเมื่อทะเลของเรานั้นไม่ว่าจะไปทางไหนเนี่ยก็เต็มไปด้วยทางตันนั่นเองนี่สรุปแกเป็นทะเลปลอมใช่ไหมแล้วทำไมต้องอยู่ดีๆขึ้นชื่อว่าเป็นทะเลเรากลับบ้านเนี่ยมาพร้อมกับความแห้วนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ลืมที่จะเอาอ้อยมาปลูกนั่นเองเนาะเราได้อ้อยมาเป็นจำนวนมากและน้องก็จำเป็นในการใช้ทำหนังสือหรือว่ากระดาษในอนาคตหลังจากนั้นเราก็ทำการเดินปักไฟรอบบ้านเพราะว่าเราได้ทำการรับรู้ว่า มี monster มากมายเลยที่อยู่แถวนี้ หลังจากลืมตาตื่นนะคะเราก็ต้องรีบช่วยเพื่อนในการจัดการบ้านของเราเนื่องจากเราตระหนักรู้แล้วว่ารอบๆบ้านของเรานั้นเต็มไปด้วย monster มากมายและ Minecraft Bedrock Edition ไม่ว่าเราจะปักไฟสว่างขนาดไหนก็ยังมี monster เกิดมาได้ทำให้เราเนี่ยรู้สึกแบบไม่ไหวแล้วเราต้องทำอะไรสักอย่างพวกเรานะคะก็เลยเรียบเตรียมเสบียงเตรียมของเตรียมทำฟาร์มให้เราเนี่ยได้อยู่สบายที่สุดแล้วก็เตรียมหาของนะคะให้กับเพื่อนที่ชอบสร้างบ้านด้วยเช่นกันซึ่งฟาร์มของเราจะเป็นฟาร์มขนาดเล็กแล้วเราก็จะขู่เพื่อนไว้ว่าถ้าใครปลูกแล้วไม่ยอมปลูกคืนเนี่ย แกตายแน่ <laughs> เราเล่นนะหลังจากนั้นนะคะเราก็รีบช่วยกันสร้างบ้านเนาะอย่างน้อยก็ให้บ้านมีกำแพงจะได้ปลอดภัยจากเหล่า monster แต่ว่าเพื่อนของเราบอกว่าตัดไม้เท่าไหร่ก็ไม่พอเลยแน่นอนสิก็บ้านหลังแรกหล่อนเล่นสร้างใหญ่ขนาดนั้นจะเอาอะไรมาพอก่อนล่ะคะนี่เราก็ได้ทำการถมดินอะไรให้เรียบร้อยนะคะซึ่งหลังจากสร้างเสร็จเราก็ได้ทำการเอาข้าวไปปลูกเหมือนกันเอาไว้เป็นเสบียงในอนาคตนั่นเองหวังว่าเราจะอยู่รอดนะ หลังจากที่เราไม่ได้กลับเข้ามาเล่นในเรียมสักพักเราก็ต้องตกใจว่าสภาพบ้านของเรานั้นเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นฟาร์มของเราก็มีผักงอกขึ้นมาแล้วทำให้เราคุยกับเพื่อนว่าโอ้นี่เราไม่ได้เล่นแป๊บเดียวนี่มันขนาดนี้เลยเหรอเพื่อนก็บอกว่าแน่นอนสิเพราะว่าพวกนางเล่นกันทั้งวันเลยเราได้มีสัตว์เลี้ยงตัวแรกนะคะเป็นเจ้าน้องหมาสีดำแล้วก็มีห้องนอนที่ดูเป็นสัดส่วนเรียบร้อยแล้วด้วยนั่นทำให้โต้คิดว่าพวกเรานั้นก็เล่นเกมได้รวดเร็วเหมือนกันนะหลังจากที่เราไม่ได้เข้าเรียนมาแป๊บเดียวก็เริ่มมีของอะไรมากมายเลยแน่นอนว่าฟาร์มตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นเสบียงหลักของเราเนื่องจากพวกเราเนี่ยยังมีอาหารไม่เพียงพอต่อพวกเรา4คนพวกเราก็เลยต้องทำการคิดการใหญ่แล้วก็เตรียมสร้างของอะไรหลายๆอย่างที่มันจำเป็นต้องใช้ทำการเคลียร์หน้าดินข้างหน้านะคะคิดกันเอาไว้ว่าจะทำแปลงดอกไม้ในอนาคตส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสวนเบอร์รี่ขนาดย่อมที่เราไปเก็บมาจากป่าสนนั่นเองซึ่งน้องเนี่ยก็มีจำนวนเยอะมากๆจนเราต้องตัดสินใจเอามาปลูกและเอามาไว้เป็นเสบียงเอาไว้กินแก้ขัดเวลาเราไม่มีอาหารอะไรนั่นเองเนาะจึงแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังลำบากเหมือนเดิมเพราะว่าผีก็ยังเกิดไม่หยุดเราก็ไม่แน่ใจด้วยว่าผีมันจะหยุดตอนไหนแต่รู้แค่ว่าเราปักไฟไปเยอะมากๆมันก็ไม่ยอมหยุดสักทีจนเราต้องนอนข้ามวันไม่ไหวแล้วเราต้องนอนแล้วอยู่กับผีไม่ได้จริงๆ หลังจากลืมตาตื่นแล้วก็มาปักไฟเพิ่ม ก็ไม่รู้ว่าผียังจะเกิดอีกไหม แต่ว่ามันเยอะมากๆในเรียมของเรา ไม่รู้ว่ามันเป็นอาถรรพ์ที่เราเล่นกัน4คนด้วยหรือเปล่า มันทำให้ผีเนี่ยมีจำนวนเยอะขึ้นมากๆ หลังจากนั้นนะคะ ก็มาทำฟาร์มเบอร์รี่ให้เสร็จเรียบร้อย ให้มันดูเป็นรูปเป็นร่าง อย่างน้อยก็ดูเป็นนาขั้นบันไดอะไรเงี้ย ก็โอเค แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคืออยู่ดีๆเราเจอกองโจรเข้ามาที่บ้านเราเว้ยแก ซึ่งอยู่ดีๆมันมาจากไหนไม่รู้ ซึ่งแน่นอนคนที่จัดการน้องเนี่ยก็คือเราอาสาจัดการน้องรีบฆ่าน้องอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าเกรงว่าอาจจะเป็นอันตรายในอนาคตได้ แน่นอนว่าเราทำการฆ่าไปหมดทุกตัวเลย และทำให้เราติดสถานะที่เราไม่อยากจะติดก็คือสถานะเรทนั่นเอง เอาทำไมขึ้นเรือลูก สถานะนี้นะคะจะทำให้เรานะคะไปหมู่บ้าน NPC ไม่ได้ แต่ว่าอย่าลืมว่าเราสามารถแก้ได้ด้วยการกินนม เหลือแค่ตัวสุดท้ายแล้วนะเจ้าธง ยอมตายซะเถิด อยู่แบบนี้นะไม่รอดแน่ แกต้องตายแล้วแหละนะ เห็นไหมติดสถานะแล้วอะไม่อยากติดเลย ปฏิโถ แน่นอนเราตัดสินใจเก็บธงกลับมาไว้ที่บ้าน เพื่อเป็นสัญลักษณ์ที่ระลึกยังไงเล่า วันถัดมานะคะ ก็รู้ว่าเพื่อนเนี่ยไปเอาเจ้าแอปสล็อตขึ้นมา ก็ไม่รู้ว่าเอามาจากไหน แต่เพื่อนบอกว่าเจอในถ้ำระหว่างทำเหมือง ก็ทำให้เราได้รับรู้ว่าเล่นไปนานๆเข้าก็เลยเวลามานานแล้ว พวกเรานะคะก็เลยตัดสินใจเนี่ยที่จะทำคอกสัตว์เพิ่ม ซึ่งคอกสัตว์ตรงนี้นั้นก็จะเป็นเสบียงในอนาคตของเราได้เป็นอย่างดี เนื่องจากว่าพวกเรานั้นรู้ตัวอีกทีก็คือกินเยอะไม่หยุดนะคะ ก็เลยทำการเคลียร์หน้าดินไปซะส่วนใหญ่ในช่วงเวลานี้ เพื่อนของเราก็ได้ทำการบอกว่าอย่างน้อยเราก็ต้องไปลากสัตว์มานะ ซึ่งแน่นอนเราก็ลากสัตว์มาด้วย แต่หลังจากนั้นก็ ไม่รู้แล้วสิ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา สัตว์มันถึงได้เยอะขึ้น แต่ว่ารู้แค่ว่าน้องป่อมปั๊มกันนะ โอเค หลังจากลืมตาตื่นขึ้นมาอีกวันก็ทำให้เราตรัสรู้ว่าเราเดี๋ยวต้องเริ่มทำงานบ้างแล้ว เนื่องจากเราปล่อยให้เพื่อนของเราทำงานอย่างเดียวเลย เราก็แอบโดดไปทำอย่างอื่นบ้างนะ ออกไปนอกเรียนบ้างอะไรบ้างเนี่ย แต่ว่าเพื่อนก็บอกว่าเธอต้องทำงานได้แล้วนะโตโต้ ก็เลยทำให้เรานั้นก็ตัดสินใจคิดโครงการอะไรแบบเล็กๆน้อยๆขึ้นมา ก็คือโครงการที่จะทำแปลงข้าวแปลงผักขนาดยักษ์เพื่อเป็นเสบียงของเราในอนาคตนั่นเอง ทำไมเราถึงเน้นย้ำเรื่องเสบียงบ่อยได้เหรอ เพราะว่าเสบียงของเรามันชอบหายไปยังไงล่ะ เพราะว่าเพื่อนของเรามีทั้งหมด4คน การหาของสำหรับกินคนเดียวมันก็ไม่พออยู่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำอะไรให้มันยิ่งใหญ่ไปเลย ทุกคนสังเกตไหมคะว่าฟาร์มอะไรพวกนี้คอกหมูคอกไก่ของเราเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากว่าเพื่อนเราทำเองหมดเลย เพื่อนก็เลยมาบ่นว่าเราต้องทำอะไรได้บ้างได้แล้ว ไม่ใช่แค่อยู่เฉยๆ ได้ ฉันก็จะทำ ฉันจะทำแปลงผักให้มันดูยิ่งใหญ่ไปเลยเป็นไง แต่ว่าเราใช้เวลานานกับการกลบดินมากกว่าที่คิด เนื่องจากเรากลบไปหยุดไปกลบไปหยุดไป กบไปกบมาแล้วก็ออกไปผจญภัย กบไปกบมาแล้วก็ออกไปที่อื่น กบไปกบมาแล้วก็มาขอให้เพื่อนช่วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่เสร็จสักทีเนาะ แต่ว่าหลังจากที่กลบดินเสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้ทำการเอาตอไม้เนี่ยมาทำเป็นฟาร์มนั่นเอง ใครที่ดูโต้มานานๆนะคะ ก็จะรู้ว่าโต้เนี่ยใช้ตอไม้ในการทำเป็นฟาร์มบ่อยมาก เพราะว่าเราเนี่ยติดภาพจำสำหรับฟาร์มของ NPC ซึ่งเราเป็นคนที่ชอบฟาร์มของ NPC มาก อยากกราบเท้าคนออกแบบมาก มันดูดีมากๆนะคะ เราก็เลยจำเป็นแบบเอามาใช้บ่อย เพราะฉะนั้นก็คงไม่ได้ผิดอะไรถ้าเราจะเอามาใช้ในโลกเรียมของเราด้วย แน่นอนว่าหลังจากทำงานเหนื่อยเราก็ขอนอนเงียบสักพัก ให้ตายเถอะ ตื่นมาเช้าวันใหม่เจอเพื่อนยืนอยู่หน้าบ้านกำลังมองเฟอร์นิเจอร์อันใหม่ที่เราได้ลง add-on เอาไว้ เพื่อนของเราได้ทำการบ่นว่า add-on เนี้ยใช้ยากมากสำหรับเฟอร์นิเจอร์ แต่เราก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็เดินดิ่งเข้านรกไปเลย เนื่องจากเราไม่ค่อยได้เข้านรกนานเท่าไหร่ เพราะว่ามันน่ากลัวมาก ทุกคนจะสังเกตว่าเราอยู่ใน biome Soul Sand Valley Soul Sand Valley หรืออะไรสักอย่าง แต่ว่ามันเป็น biome ที่เต็มไปด้วยสิ่งอันตรายมากมาย มันมีแต่ monster ที่มันตีไกลอ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ค่อยอยากเข้ามาเท่าไหร่ เพราะว่ากว่าจะวิ่งไปถึงมันเราก็คือมีโอกาสตายแล้ว พวกเราทั้ง3คนนะคะ ก็เลยได้ทำการขุดไปใต้ดิน เพื่อที่จะหาทางออกแต่กระทั่งเจอลาวา เหตุการณ์นี้นะคะทำให้ว่าเราเนี่ยเสียเพื่อนไปคนหนึ่ง อ๋อฉันน่าเสียใจ แต่ก็สมน้ำหน้าที่อยากหลบไม่ทันเอง ช่วยอะไรไม่ได้ หลังจากขุดหาทางมาสักพักนะคะ เราก็เจอไบโอมใหม่ในนรก มันเป็นภาพปกติมากเลยนะที่จะเห็นเพื่อนวิ่งหนีหมูเนี่ย แล้วได้ทำการขุดเอาทรัพยากรต่างๆมากมายกลับไป แล้วก็โผล่กลับมาอย่างอัศวิน หลังจากโผล่ออกมาอัศวิน แล้วยังไง แล้วก็ขอนอนพักสักหน่อย ขอสักนิดนึง วิ่งกลับไปพักที่บ้านนะคะ เนื่องจากมันมืดแล้วนั่นเอง โอ้ยคิดถึงเตียงมากเลยไปนรกนานมากแม่ <gasps> ง่วง หลังจากทิ้งเวลาให้ล่วงเลยไป1วันเต็มๆในชีวิตจริง และทิ้งให้เพื่อนๆเล่นในโลก ก็คือได้รับรู้ว่าเพื่อนๆของเรานั้นได้ทำการพัฒนาส่วนต่างๆไปไว้มากมาย แต่ว่าก็ทำให้เราไม่ได้มีคลิปในส่วนนั้นมาบอกทุกคน เราก็เลยได้ทำการพัฒนาโครงการฟาร์มของเราต่อให้มันจบเรียบร้อยเนาะเราได้ทำการคุยกับเพื่อนว่าเพื่อนเนี่ยทำอะไรไปบ้างในระหว่างนี้ เพื่อนก็บอกว่าออกไปผจญภัยบ้าง ตกแต่งของเพิ่มบ้าง ลงเหมืองบ้าง ก็ตามสไตล์ปกติสำหรับ Minecraft ที่คนส่วนใหญ่จะเล่นกันเนาะ แต่มันก็ทำให้เราได้รับรู้ว่า เราเนี่ยพลาดอะไรไปหลายๆอย่างมากๆ เนื่องจากเรามีงานมีการต้องทำในชีวิตจริงอะจะทำไงได้ล่ะ หลังจากที่เรากำลังขุดให้มันเป็นโครงการเสร็จเนี่ย ก็จะรู้ว่ามันมืดแล้วแหละ หลังจากที่มันมืดเกิดอะไรขึ้นคะ มี monster มันทำให้เด็กคนหนึ่งใจแตกวิ่งกลับไปบ้านเพื่อที่จะนอน คือทนไม่ไหวแล้ว คือเราต้องนอนจริงๆ ไม่งั้นเนี่ยเราต้องสู้กับ monster ยันตัวตายแน่ๆ วันนี้นะคะก็จะเป็นวันแบบปกติทั่วไป แต่ที่สังเกตก็คือเป็นวันที่ฝนตก ซึ่งในเซิร์ฟของเราฝนมันจะไม่ตกบ่อยนะ ตอนแรกมันก็ดูเป็นฝนธรรมดาทั่วไปนั่นแหละ จนกระทั่งมันเริ่มมี monster ต่างๆเกิดขึ้น ทำให้เราสงสัยที่ตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้กันแน่ จนกระทั่งเรารับรู้ว่าฝนที่ตกนั้นไม่ใช่ฝนที่ตกปกติ มันคือฝนที่เป็นแบบพายุฝนเนี่ย แล้วก็ทำให้ monster เกิดต่างๆมากมาย วิธีเดียวที่เราจะทำได้ก็คือการนอน ซึ่งเราเสียดายมากที่จริงวันนี้เป็นวันที่ 98 ถ้าเรานอนตื่นมาเนี่ยจะกลายเป็นวันที่ 99 วันนี้ก็เป็นวันที่ 99 แล้วเช้านี้ต้องสดใสแน่นอนเลย โอเค ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ หลังจากที่เราทำการซ่อมหน้าบ้านแล้วเราก็เดินสำรวจในบ้านว่าเพื่อนเราทำอะไรไปบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าเราเริ่มรู้แล้วว่าเพื่อนของเราช่ำชองในการใช้ Add-on มากขึ้นทำให้เรามีของตกแต่งที่แปลกตาอะไรมากมาย และโต๊ะ enchant ที่มาตอนไหนก็ไม่รู้ทำให้เราคิดว่าเราควรจะเข้ามาเล่นกับเพื่อนบ่อยๆซะบ้าง ห้องใต้หลังคาที่กว้างขวาง แล้วก็มีคอกม้าที่เริ่มมีม้าเข้ามาให้หมดแล้ว3ตัว อาจจะเป็นม้าของเพื่อนเราทั้ง3คน แต่ว่าเรายังไม่มีม้านะ ก็คงต้องออกตามหาแล้วก็ผจญภัยกันต่อไป แต่ว่าการอัด Minecraft เอาชีวิตรอด100วันน่ะ มันทำให้เราตระหนักรู้มากขึ้นว่าเราอะพัฒนาได้ไกลมาก เราไม่รู้หรอกว่า Minecraft หรือว่ายูทูบเบอร์คนอื่นเนี่ย เขาอัดคลิปเอาชีวิตรอดเพื่ออะไรกัน แต่เรารู้แค่ว่าการเอาชีวิตรอด100วันของเรานั้นเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆ และเราก็ค่อนข้างหวงแหนในเวลาตรงนี้ ยืนมองพระอาทิตย์สักนิดนึงให้เหมือนฉากดราม่าเวลาใกล้จบของหนัง แต่ก็นั่นแหละนะ เราก็ไม่อยากอยู่ตอนคืนเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้เราตัดสินใจขึ้นไปนอน เพื่อที่จะข้ามวัน ไปวันที่สำคัญของเรา ก็คือ วันที่100นั่นเองค่ะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่100เนาะเพื่อเช็คให้แน่ใจเราก็ได้ใช้คำสั่งนะคะ เพื่อจะดูว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ ซึ่งแน่นอนมันขึ้นไปว่าเป็นวันที่100แล้ว วันที่100เราจะยังไม่ทำอะไรนอกจากเราจะมาบอกลากับทุกคน เราจะบอกว่าคอนเทนต์นี้นั้นเราอาจจะไม่ได้อัดนานมากเท่าที่ควรแต่อยากให้ติดตามกันนะ เพราะว่าเราจะพยายามอัดต่อไปเรื่อยๆ และแน่นอนวันถัดไปก็จะเป็น 100-200 วันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมมาติดตามกันล่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปของเรานะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย